เฮ้ย เดี๋ยวน้องเงินเทสให้ดูว่าถ้ามันจมไอ้ตัวเนี้ยน้ำมันจะเข้าหรือเปล่านะครับอ่ะมาดูกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เจอกันอีกแล้ว เราอยู่ที่บันยันทรีสมุยอีกเหมือนเดิมนะครับเราจะมารีวิวหน้ากากดำน้ำแบบ อะไรเต็มใบใช่ไหมเหมือนปีอ่าอ่าคลิปที่แล้วมีหลายคอมเมนต์มาเลยว่าอยากให้ อ่ารีวิวแบบกระชับหน่อยแล้วก็อยากเห็นภาพใต้น้ำเยอะๆกว่านี้สักหน่อยเดี๋ยว อี พี นี้เราจัดให้เลยนะ บันยันทรีสมุยแล้วจุดดำน้ำก็จะอยู่หน้าหาดของเราเลยนะเดี๋ยวเริ่มต้นเลยมารีวิววิธีการใช้ง่ายๆ ไอ้ตัวนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทมาปีนี้ก็ยังใช้ได้ปกติเลยเพราะว่าหน้าน้องน้ำเงินไซส์ก็ยังไม่ขยายใหญ่มากใช่ไหมครับเราสามารถปรับได้เดี๋ยว ขอหน้ากากดำน้ำมาเลยครับผม เฮ้ย มาจากไหนวะเนี่ยหมวกหาย อะไร โอ้ยไม่หมวกวะนี่นี่มาแล้วโอ้โหทุกคน นี่เป็นไงโอ้โหแว่น ปกติโอ้ยพุงเว้ย ปกติปกติเราจะใช้แว่นอย่างนี้ดำน้ำแต่ถ้าดำในดูปะการังหรืออะไรเงี้ยเด็กๆหายใจไม่ได้ก็จะไม่ชอบต้องขึ้นมาหายใจข้างบนอันนี้ รีวิวแบบส่งมาจากท้องฟ้าเลยทีเดียว เออมีแค่ตัวนี้เลยครับ สามารถสั่งซื้อใน Shopee หรือว่า ร้านขายทั่วไปแต่จริงๆอ่ะอยากให้ไปร้านจริงๆนะเพราะว่าเราสามารถทดลองหน้ากับลูกเราได้หรือของเราได้อันนี้สำหรับเด็ก มีอุปกรณ์แค่สองอย่างคือตัวนี้ ช่วยพ่อรีวิวหน่อยสิ เผื่อมีคนจ้างรีวิวแล้วก็ท่ออากาศหายใจ ง่ายๆปรับสายเข้าพอดีกับรูปรูปหน้าของเราแล้วก็ใส่ตัวนี้ ตามนี้เลย มีลูกศรให้เราอยู่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ
เอานั้นออก
แค่นี้ครับ นี่แล้วก็เอาแว่นลูกตัวนี้ออกไม่มีประโยชน์แล้วถอดทิ้งไป ว้าวนี่ เมื่อสายรัดพอดี ใส่ท่ออากาศหายใจตัวเนี้ย เราสามารถดำน้ำแล้วก็หายใจดูปลาได้แบบไม่ต้องขึ้นมาโผล่จากน้ำหายใจเลยเอาลองดู อ่า นี่ถ้าแน่นไปหลวมไปปรับสายพอดีหน้าลูก อันนี้หลวมไปใช่ไหมครับนี่ โอเคนะ ได้ยัง อ่ะ
โอ้เจ็บ
เจ็บไหมโอเคปรับให้พอดีแล้วดูทุกคนดู เวลาหายใจอากาศมันจะอยู่บริเวณนี้มันจะไม่มาบังหน้าเรานะ ด้านหน้ามันจะไม่เป็นเป็นฝ้าทำให้อยู่กึ่งกลางเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงครับมันเบี้ยว โอเคเป็นกลางยังแน่นไหม อ่าเดี๋ยว ตามพ่อเอกกับน้องน้ำเงินมาดูอันนี้เราจะเทสที่สระที่ โรงแรมก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าพ่อเอกจะพาไปดำน้ำจริงๆไปดูป่าจริงๆว่าไอตัวเนี้ย มันสมราคาไหมเจ็ดร้อยเก้าสิบเนี่ยเออเอาตามพ่อเอกมาเลยครับ โอเคไป เห็นไหมครับนี่ อันนี้เทสกันในสระเห็นชัดๆกันไปเลยก็คือ อ่าน้ำจะไม่เข้าบริเวณเนี้ยมันจะไม่บังสายตาเรามันแค่เป็นละอองอ่ามันจะไม่มีฝ้า ฝ้ามันจะอยู่ตรงไหนฝ้าจะอยู่บริเวณปากและจมูกนะก็ด้านหน้าจะไม่มีอะไรบังนะครับแล้วก็ทุกคนถามว่าแล้วถ้ามันจมไอเนี้ย มันจะเป็นยังไงหายใจได้หรือเปล่าเดี๋ยวน้องเงินเทสให้ดูว่าถ้ามันจมไอตัวเนี้ยน้ำมันจะเข้าหรือเปล่านะครับอ่ะมาดูกันทุกคน ดำหาพ่อเอาไว้มิดหลอดนะครับดำลึกๆหน่อยโอเค let's go นี่ครับดำมิดหลอดนะ น่าครับไม่เข้านะครับเพราะว่ามันจะมีลูกลอย คอยปิดน้ำไม่ให้เราก็ยังหายใจได้ปกติเนาะเห็นไหมตัวนี้จะเป็นฝ้าแต่ส่วนตาเราจะมองเห็นปะการังเห็นปลาได้ชัดเจน แน่นอนครับ เห็นรีวิวแบบรวดเร็วแบบง่ายๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันว่าใต้ทะเลอ่ะมันจะสวยขนาดไหน เขาบอกว่าอยากเห็นวิธีการใส่ชัดๆอีกหนึ่งครั้งเอาน้องน้ำเงินโชว์ให้ทุกคนดู เนี่ยครับตอนนี้เราปรับสายใส่ท่อแล้วเรียบร้อยอันนี้ใส่อย่างนี้เลยปุ๊บ ให้ตัวนี้มันอยู่ตรงกลางระหว่างหัวเห็นไหมครับสายเนี่ยแล้วก็ด้านหน้า ให้ทุกคนดูก่อน นี่ กระชับไหม ลองหายใจลองหายใจกันก่อน โอเคไปเลยฝั่งนี้ฝั่งนี้จะสวยกว่าไหม
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald
เป็นไงน้ำเข้าไหมเอาเดี๋ยวทุกคนดูใกล้ๆทุกคนดูใกล้ๆนี่นะหลังจากดำไปสักพักแล้วเห็นไหมครับ ที่ตาเนี่ยมองเห็นชัดแน่นอนเพราะว่าไม่มีฝ้ามาบังฝ้ามันจะมาอยู่บริเวณด้านตรงเนี้ยตรงปากของเราซึ่งไม่เป็นอุปสรรคกับการมองเห็น นี่ชุดแต่ว่าการมาดำน้ำเนี่ยชุดต้องพร้อมนะครับ อย่าง เสื้อชูชีพหรือว่ารองเท้าเนี่ยระวังหินพวกเนี้ยครับ
Old MacDonald had a farm, E E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks, E I E I O.
น้องน้ำเงินสนุก สนุกกับการดำน้ำมากๆเลย เพราะว่าแทบไม่ต้องถอดอ่าเหมือนกับ snorkel ของพ่อเอตัวเนี้ยอาจจะต้องถอดเอาพ่นน้ำออกตลอดเวลา แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยจริงๆ สุดยอดไปเลยนะครับ นี่ หน้าร้อนนี้พาลูกมาเที่ยวทะเลแนะนำเลยครับ หน้ากากดำน้ำแบบเต็มหน้าอย่างนี้ Let's go.
And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.